ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมา สนุก กับ ตัวปอสนุกกับตัวปอ สนุก กับ ตัวปอ ปอปากกระเป๋า ปอไป ปอปวนปอปู ปอเปียผมบนปอปะการังปอปู นี ปอปากกระเป๋าตัวปอปอง ปอปากกระเป๋า ปอไป ปอปวนปอปู ปอเปียผมบนปอปะการังปอปูนี ปอปักกระเป๋าตัวปอปอง ปักกระเป้าไปปวนปูเปียผมบนปากการังปูนี่ปักกระเป้าตัวปอง ปักกระเป้าไปป่วนปูเปียผมบนปากการังปูนี่ปักกระเป้าตัวปอง ปอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอม มีสระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อู เราได้เจอกับพยัญชนะตัว ปอกันไปแล้ว แล้วถ้าปอเจอกับสระ อู จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ปอเจอกับอู ปออูปู ปูปูปู ปู ปอเจอกับอู ปออูปู ปูปูปู ปู ปู
เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ อู อยู่ที่ไหนบ้าง สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง งออู งู งออู งู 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 สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง หอนออู หนู หอนออู หนู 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 สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง ทออู ทู ทูปอ ทู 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 สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง ขออู ขู ขูดอ ขูด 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 งู ชวนหนู จุดธูป ขูดหาอะไร ไม่รู้ ขูดหาอะไรกันนะเนี่ย สระอูมีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
ทายสิภาพนี้อ่านว่าอะไร
ปู
ทายสิ ภาพนี้ อ่านว่าอะไร แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
ทู
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
คู
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
งู สระอู สระอู
เราขอไข่อยู่คนเดียวเหงาใจ อยากจะมีเพื่อน ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลใจ สระอูจะเป็นเพื่อนให้ ขออู ขออู ขอและอูเล่นด้วยกันไม่ทันไร ไม้เอกก็มา ด้วย ขออูไม่เอกคู ขออูไม่เอกคู ขออูไม้เอกทำอะไรกันดี เล่นกับหมา เล่นกับแมว เล่นกับหนู เล่นกับเด็ก เล่นกันเองดีกว่า
ซออะสะสะสะกอโอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด